สิบ เรื่องราวน่าสนใจของเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ ที่จะทำให้คุณได้รู้จักตัวตนของเธอมากยิ่งขึ้น ไม่แน่ว่าบางเรื่องคุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนก็เป็นได้ ประวัติเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร สกุลเดิมเทียนโพธิ์สุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นเจนนี่ เจนนี่เกิดที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา เป็นบุตรของสมศักดิ์กับชมัยพรเทียนโพธิ์สุวรรณ มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อแจนนิส ชาลิสาเทียนโพธิ์สุวรรณ ถึงแม้ว่าเจนนี่จะเกิดที่อเมริกา แต่เธอก็ไม่ใช่ลูกครึ่งแต่อย่างใด จนเธออายุ สิบเอ็ด ปี ครอบครัวได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองไทย ด้วยเหตุนี้ เธอจึงยังอ่านเขียนภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง ทำให้ต้องเรียนซ้ำชั้นตอนป สี่ โดยภายหลังสาวเจนนี่ได้เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี จนจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงของเจนนี่ ด้วยความน่ารักสดใสของสาวเจนนี่ สมัยที่เรียนอยู่ชั้นมัธยม ทำให้มีแมวมองมาติดต่อ และชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิง โดยผลงานชิ้นแรกของสาวเจนนี่คือ มิวสิกวิดีโอเพลง Only You ของ เจ อาร์ Voy ตามมาด้วยอีกหลายเพลง ก่อนจะมีผลงานโฆษณาต่างๆ จนได้รับการชักชวนจากหทัยรัตน์ ซึ่งเป็นผู้จัดละครให้กับทางช่องสาม จึงทำให้สาวเจนนี่ก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว ผลงานละครที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือละครเรื่องสายรุ้ง และเรื่องอื่นๆอีก เช่น กะล่อนคูณสอง รักสุดหัวใจ ยอดชีวัน นางโจร พระจันทร์แสนกล สมปองน้องสมชาย ภูแสนดาว หนึ่งในซวง ต่างฟ้าตะวันเดียว เป็นต้น ผลงานสุดปังของเจนนี่ สาวเจนนี่เข้าวงการมากกว่า ยี่สิบ ปี แสดงละครมาก็หลายบทบาท แต่ผลงานที่ยังคงเป็นที่พูดถึง และเป็นที่จดจำของผู้ชมไปอีกนานแสนนาน นั่นก็มีอยู่ด้วยกันหลายเรื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางผ่านกามเทพ ที่แสดงคู่กับพระเอกหนุ่มแอนดริว ที่ได้รับคำชมไปอย่างล้นหลาม แถมยังทำให้คนรู้จักสาวเจนนี่มากขึ้นอีกด้วย หรือจะเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ผสมแอคชั่นนิดๆ อย่างรักนี้หัวใจเราจอง ที่ประกบคู่กับเคนธีรเดช ก็ทำเอาคนดูฟินกันไม่น้อย แต่ที่ถือว่าเปี้ยงป้างสุดๆ คงต้องยกให้เรื่องแรงเงา ในบทของมุนินมุตา ที่บอกเลยว่าแซ่บจนคนพลาดไม่ได้เลยสักตอน รวมไปถึงละครเรื่องเพลิงบุญ ในบทของใจเริง ที่ทำเอาคนดูทั้งเกลียด ทั้งหมั่นไส้ บอกเลยว่า เห็นอย่างนี้แล้วต้องยกให้เธอเป็นนักแสดงหญิงเจ้าบทบาทอีกคนเลยจริงๆ รางวัลในชีวิตการแสดง ด้วยความที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานหลายปี ประกอบกับฝีมือการแสดงที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เจนนี่มีโอกาสได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลพิฆเนศ รางวัลดาราเดลี่ เดอะเกตอวอร์ด ครั้งที่สอง และรางวัลสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสาม ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องแรงเงา รวมถึงรางวัลมายามหาชน สองพันสิบหก ในสาขาดารานำหญิงยอดเยี่ยม จากเรื่องกำไลมาก และล่าสุดกับรางวัล M Thai Top Talk About สองพันสิบแปด ในสาขานักแสดงหญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด จากเรื่องเพลิงบุญ เธอคือตัวแม่แห่งแฟชั่น เรื่องแฟชั่นไม่เคยเป็นรองใครสำหรับสาวคนนี้ ไม่ว่าสาวเจนนี่จะแต่งตัวไปไหน ก็สวยเลิศไม่มีที่ติ ทั้ง mix and match กันอย่างเข้าชุด หลายแบบหลากสไตล์ จะแนวสวยหวาน แนวเซอร์เซอร์ หรือแนวเซ็กซี่ เจนนี่ก็กินขาด จนหลายคนต้องยกให้เธอเป็นเจ้าแม่แห่งแฟชั่นคนหนึ่งในวงการเลยล่ะค่ะ เป็นสาว healthy fit and firm สุดๆ ต้องขอบอกเลยว่า เจนนี่เป็นอีกหนึ่งสาว healthy ที่ฟิตและ firm สุดๆ ก็ดูได้จากหุ่นของเธอสิคะ อือหือ จะเป๊ะปังไปไหน แต่กว่าจะฟิตเปรี๊ยะได้อย่างนี้ สาวเจนนี่ต้องออกทั้งกำลังกายและควบคุมอาหาร โดยเธอจะเน้นการกินอาหารเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์และมีโปรตีนมาก เช่น ปลา ส่วนการออกกำลังกายนั้น เธอจะวิ่ง cardio ให้ได้ สี่สิบ นาทีขึ้นไป เพื่อช่วยเผาผลาญและเรียกเหงื่อ จากนั้นจึงไปเล่น weight training ต่ออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเน้นช่วงสะโพกและขาให้เรียวสวยนั่นเอง เจนนี่กับการโกอินเตอร์ไปต่างประเทศ นอกจากงานละคร งานพรีเซนเตอร์โฆษณา และงานถ่ายแบบแล้ว สาวเจนนี่ยังมีโอกาสได้โกอินเตอร์ครั้งแรก โดยได้ร่วมเดินแบบให้กับแบรนด์รีเบคก้ามินคอปบนรันเวย์ระดับโลก ในงาน New York Fashion Week สองพันสิบเจ็ด ในฐานะ brand ambassador Maybelline Thailand ที่ถือเป็นการเดินแบบเวทีระดับโลกครั้งแรกของเธอเลยก็ว่าได้ และนอกจากนี้ เธอยังได้ไปร่วมเดินอวดโฉม บนพรมแดงเมืองคาน ปี สองพันสิบแปด ในฐานะตัวแทนจากแบรนด์แชมเปญชื่อดังของฝรั่งเศสมาอีกด้วย เจนนี่ในโหมดพี่เลี้ยงรักเด็ก รู้ไหมว่าสาวเจนนี่นั้นเป็นคนที่รักเด็กเอามากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกของเพื่อนคนไหน เป็นต้องเข้าไปอุ้ม เข้าไปเล่นด้วยตลอด แถมยังคอยช่วยเลี้ยงดูแล ทำตัวเป็นพี่เลี้ยงแทนแม่ๆ ในแก๊งได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นหลานแฝดอย่างน้องบีน่ากับน้องบุ๊กลิน ที่สาวเจนนี่ทั้งรักทั้งหลง ว่างเมื่อไหร่ เป็นต้องแวะเข้าไปหาหลาน รวมไปถึงน้องไลลา น้องลูก้า และน้องลิชา ที่สาวเจนนี่รักและเอ็นดูไม่แพ้กัน มิน่าล่ะ ทำไมหลานๆถึงรักน้าเจี๊ยบมากมายขนาดนี้ ชีวิตรักของสาวเจนนี่ เจนนี่ได้จดทะเบียนสมรสกับชมสวัสดิ์อัศวะเหม เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากคบหาดูใจกันมาได้ ห้า เดือน ซึ่งตลอดเวลาการใช้ชีวิตคู่ ได้ถูกจับจ้องและวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งในแง่ดีและไม่ดีตลอดเวลา ช่วงเดือนกรกฎาคมปีถัดมา ได้มีการเผยแพร่ภาพบุคคลที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายเธอ ถูกซ้อมจนมีร่างกายเขียวช้ำ โดยเพื่อนสนิทของเธอก็ได้ออกมายืนยันว่าเป็นภาพของเจนนี่จริง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันได้มีข่าวว่าเธอและสามีได้แยกทางกันมา สี่ เดือนแล้ว ท้ายที่สุดเจนนี่และชนสวัสดิ์ได้หย่าขาดจากกัน โดยเจนนี่ได้กลับมาใช้ชื่อและนามสกุลเดิม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เจนนี่คบหากับนนท์อันภาส ณ ป้อมเพชร และในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายของนนท์ที่คุกเข่าขอเจนนี่แต่งงาน ริมทะเลในมาลิบู รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ผ่านทางอินสตาแกรม และทั้งสองก็ได้สมรสกันในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งหลังจากแต่งงานแล้ว ทั้งคู่เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่สวีทกันแบบหนักมาก ทำเอาคนโสดเห็นแล้วอิจฉาตายเรียบกันไปเลย คุณแม่ป้ายแดง หลังจากที่รอคอยมานาน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาวเจนนี่ก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาว และได้ตั้งชื่อว่า ณเพชร ณป้อมเพชร ชื่อเล่นน้องโนล่า ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่เจนนี่ และคุณพ่อมิกกี้ ที่ปัจจุบันก็อายุครบหนึ่งขวบแล้ว แม้ทุกวันนี้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่เจนนี่และมิกกี้ ก็คอยอัปเดตพัฒนาการและความน่ารักของลูกสาว ให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอดผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ